สวัสดีค่ะพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลค่ะวันนี้ศิลป์สโมสรอยู่ที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครค่ะจะพาคุณผู้ชมมาชมความเท่ในความเป็นไทยนะคะผ่านนิทรรศการไทยเท่จากท้องถิ่นสู่อินเตอร์ค่ะเป็นการรวบรวมผลงานศิลปะกว่าสามร้อยชิ้นหลายชิ้นนะคะดังไกลสู่ต่างแดนค่ะที่สำคัญค่ะงานนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นการรวบรวมงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเจ็ดทศวรรษเลยค่ะเราไปชมกันนะคะว่ามีงานศิลปะอะไรแบบไหนกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเสริมคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ อาร์ตอยู่กับหนึ่งในทีมภัณฑารักษ์ของนิทรรศการไทยเท่จากท้องถิ่นสู่อินเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตให้คุณเสริมคุณเป็นตัวแทน
ครับ
ของภัณฑารักษ์กันนะคะ ว่ามีแนวคิดยังไงในการจัดนิทรรศการนี้โดยเฉพาะคำว่าไทยเท่ทำไมใช้ชื่อนี้
ครับ ก็ เอ่อโดยโดยเนื้อหาหลักๆของตัวนิทรรศการเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นการรวบรวมศิลปะ แห่งรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่าถามว่า ความเปลี่ยนแปลงของศิลปะแห่งรัชกาลที่เก้าเนี่ย มันก็คือการเปลี่ยนแปลงจาก localize
ค่ะ
ไปสู่ globalize
ค่ะ
นะฮะ
ก็คือจากท้องถิ่นไปสู่อินเตอร์นั่นเอง
จากท้องถิ่นสู่อินเตอร์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ เหมือนกับว่าตอนนี้ศิลปะไทยก็ได้ก้าวไปสู่ระดับนานาชาติแล้วมันเท่
อื
นะมันเท่เราก็เลยคิดว่า
ม
ไทยเท่ยิ่งขึ้นแล้วนะตอนนี้
ค่ะ
มันก็เป็นนิทรรศการไทยเท่หรือไทยเทรนในภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ครับ
แล้วยิ่งถ้ามีโอกาสได้มาเห็นอย่างที่อาร์ตเห็นนะคะคุณผู้ชมคะแค่เริ่มต้นตรงนี้นะคะ เหมือนจะไม่มีอะไรนะคะ เป็นภาพที่อยู่บนฝาผนัง แต่ไทม์ไลน์เหล่านี้บอกเล่าเรื่องราวเกือบทั้งหมดเกี่ยวกับศิลปะของไทยได้นะคะความสำคัญของการมีไทม์ไลน์หรือว่าการเปรียบเทียบช่วงเวลาเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศตรงนี้ความตั้งใจคืออะไรคะ
ครับ ครับความตั้งใจก็คงจะเป็นเพื่อให้เราได้เหมือนกับว่าบางทีเราเรานึกถึงว่าเออเราอยู่ในสมัยรหกนะฮะ
ค่ะ
เรามีพระที่นั่งอนันตสมาคมกำลังเขียนจิตรกรรมฝาผนังงานคลาสสิกอยู่ที่โดมข้างบน
อ่าฮะ ค่ะ
ต่างประเทศเขาอาจจะเป็นศิลปะในแนวเอ่อ expressionist ละ
อื
เขาจะไปแบบ
ม
cubism ละ
ค่ะ
บางทีเราไม่ได้นึก พอมาที่มีไทม์ไลน์แบบนี้เนี่ยนะฮะ เราก็จะเข้าใจมากขึ้น
ค่ะ
ว่าการ synchronization ระหว่างประเทศไทย
ค่ะ
กับนานาชาติเนี่ยมันเป็นยังไง
เป็นการรู้เขารู้เรา
ครับเป็นการรู้และทำให้เรารู้ตัวเรามากขึ้น
ค่ะ
ว่าเราอยู่ตรงจุดไหนของประวัติศาสตร์
อือฮึ
ครับ
จริงๆมีเยอะแยะมากมายหลายจุดที่น่าสนใจนะคะ แต่ว่าคงขออนุญาตคุณผู้ชมเฉพาะบางจุดเท่านั้น เพราะว่านิทรรศการไทยเท่ขอบอกเลยค่ะว่าใช้เวลาทั้งวันเนี่ยอาจจะดูได้อย่างละเอียดไม่หมดนะคะ
ครับ
อันนี้มาเริ่มไทม์ไลน์ตรงนี้ขออนุญาตเริ่มที่ตรงจุดนี้ค่ะกำเนิดโรงเรียนเพาะช่าง
ครับ ใช่ครับเพราะว่าอันนี้มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ศิลปะประเทศเราเพราะว่าเป็นโรงเรียนที่สอนด้านศิลปะแห่งแรกของประเทศไทยนะฮะแต่ว่าที่เป็นเพราะช่างเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ของเราเป็นช่างเขียนช่างแกะสลักงาช้างช่างหนัง
อืม ค่ะ
ช่างทองนะฮะก็เป็นช่างทั้งสิ้น แต่ว่าเราก็ทำให้เรารู้ว่าเมื่อเก้าสิบเก้าปีที่แล้ว เราได้มีโรงเรียนศิลปะเกิดขึ้นจนวันนี้เรามีศิลปินอยู่ในประเทศไทยเรามากมาย
อืม ค่ะ
นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าน่าสนใจ นะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยการคลี่คลายในสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
เอ่อ จะเป็นการคลี่คลายของจิตรกรรมฝาผนัง นี่เป็นการจิตรกรรมฝาผนังที่ออกแบบโดย เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์
ค่ะ
นะฮะออกแบบ แต่ว่าจะเห็นว่าเขียนด้วยเทคนิคตะวันตก
ค่ะ
เขียนแบบมีมีความลึกมีสามมิตินะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิวัฒนาการของจิตรกรรมฝาผนังซึ่งก็มีผลต่อศิลปะไทยในปัจจุบันมากๆหมายถึงว่าพระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยก็นำเอาเทคนิคตะวันตกเนี่ยเข้ามาใช้ จนกระทั่ง ถึงการปรากฏตัวสำคัญของเอ่อ
คนนี้เลยค่ะ โคราโดเฟโรชิ
ฮะ
ค่ะ
โคราโดเฟโรซีเนี่ยนะฮะซึ่ง ก็เป็นต้องเรียกว่าเป็นประติมากรที่รัฐบาลไทยเนี่ยจ้างมา
ค่ะ
เพื่อที่จะมาทำประติมากรรมนะฮะ แต่ว่าท่านไม่ได้ เพียงมาทำประติมากรรมแต่ว่าท่านได้มามีส่วนในการก่อตั้งศิลปะสมัยใหม่ในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือปัจจุบันนี้ท่านอาจารย์ศิลป์ พีระศรีท่านท่านเปลี่ยนชื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ
จบลงนะฮะเพราะว่าท่านเป็นอิตาเลียนอิตาเลียนแพ้สงคราม
ค่ะ
ท่านเลยเปลี่ยนชื่อเป็นคนไทยเลยเพราะท่านอยู่เมืองไทยมานาน ก็จะมีงานชิ้นแรกที่อาจารย์ปั้นนะฮะก็คือว่า ปั้นสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์
ค่ะ
วิวัฒนาการของศิลปะสมัยใหม่ของไทยเนี่ยจึงค่อนข้างจะเริ่มจาก ประติมากรรมซะเยอะนะฮะ
ค่ะ
ประติมากรรมซะเยอะตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นจุดคลี่คลายสำคัญเมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วเนี่ยก็จะเชื่อมโยงไปถึงศิลปะสมัยใหม่
ค่ะ
ในการข้างหน้าครับ แล้วก็มีสถาปนาศิลปากรขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มาจนถึงการเสด็จขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เอ่อก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ exhibition นี้นะฮะที่จะมีงานของสมัยรัชกาลที่เก้าเป็นหลัก นะฮะเป็นหัวใจของการ แสดงใน นิทรรศการครั้งนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนแสดงชุดแรกของห้องแสวงหาความเป็นไทยนะฮะ
ค่ะ
นี้เป็นเศียรนะฮะของพระเจ้าตาก นะฮะ
อ๋อ
ซึ่งอาจารย์ศิลป์ พีระศรีเนี่ยปั้นและนี่เป็นต้องเรียกว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีคนเห็นน้อยมาก
อันนี้น่าตื่นเต้นมาก
คือเห็น อาจารย์ศิลป์ใช่ไหมฮะกำลัง ปั้นงานชุดนี้แหละปั้นงานชุดนี้เลยนะฮะเราก็นำมาจัดแสดงเพราะว่า
ค่ะ
หลายวันก่อนศิลปินแห่งชาติมานะฮะท่านก็มาดูน้ำตาซึมกันนะฮะ
ค่ะ
ว่า ได้นึกถึงอาจารย์
อุ้ยหายากมากนี่ขนลุกเลยนะคะ เพราะว่าปกติเวลาเห็นภาพอาจารย์ศิลป์เนี่ยจะเห็นแต่ภาพนิ่ง
ครับ
ทุกคนก็จะจดจำใบหน้าของอาจารย์ฝรั่งนะคะ
ฮะ
แล้วก็ลูกศิษย์หลายๆคนเลย แต่ว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกไหมคะที่ มีโอกาสได้เห็นอาจารย์ศิลป์ในภาพเคลื่อนไหว
ใช่ใช่เป็นครั้งแรกเป็น home movie นะฮะ คราวนี้เรามาดูงานทางด้านนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ก็ ชิ้นนี้อยากจะให้ได้ชมเพราะว่าเป็นชิ้นแรกที่อาจารย์ศิลป์ พีระศรีเป็นเป็นผู้ปั้นขึ้นในประเทศไทย แล้วก็ได้รับการยอมรับจนกระทั่งผ่านทดลองงานได้ได้ทำงานชิ้นอื่นต่อไป
อ๋อ ค่ะ
นะฮะ ก็นี่ก็เป็นเป็นเป็นงานชิ้นสำคัญชิ้นที่หนึ่งในประเทศไทยของอาจารย์ศิลป์ซึ่งปั้นขึ้นในปีสองสี่หกหก
ค่ะ
นะฮะคือหนึ่งปีหลังจากอาจารย์ศิลป์เข้ามาในประเทศไทยแล้ว
เป็นพระรูปเหมือนสมเด็จกรมพระยานริศรา
ครับซึ่งท่านทรงกรุณาถอดเสื้อนะฮะให้อาจารย์ศิลป์ปั้นสดๆนะฮะถัดมานี่ก็จะเป็น ภาพปั้นจากพระองค์จริงนะฮะ
ค่ะ
ของรัชกาลที่หกที่อาจารย์ศิลป์ปั้นเหมือนกันนะฮะ ด้านนั้นต่อไปเนี่ยมันเป็นเริ่มต้นเรียกว่าเป็นรุ่งอรุณของเพนติ้งในประเทศไทย
รุ่งอรุณเลยเหรอ
รุ่งอรุณเลยเพราะว่ารูป้นี้เขียนในสมัยรห้า
โอ โอ้นานมากเลยนะคะเนี่ย
เขียนนานมากโดยพระสรรักษ์ลิขิตซึ่งเป็นช่างเขียนไทยคนแรกที่
ค่ะ
ไปศึกษาเทคนิคแบบตะวันตกโดยที่ รัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงให้ทุนไปศึกษา
โอ
นะฮะ
้
นับว่าเป็นคนไทยคนแรกที่ไปเรียนแบบเต็มที่กับเทคนิคแบบฝรั่ง
ค่ะ
และนำมาใช้ในประเทศไทย
ภาพนี้คือพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดนะฮะสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดปลายรัชกาลที่ห้า
โอ
นะฮะ
้
ไล่ไปทางด้านนั้นเนี่ยก็จะมีภาพที่เขียนในปีเก่าๆเช่นเดียวกันโดยศิลปินไทยทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ของอาจารย์จิตรบัวบุตรในขณะที่ไปศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นก็เขียนทิวทัศน์ประเทศญี่ปุ่นในแบบ Impressionist เพราะท่านไปศึกษากับลูกศิษย์ของโมเน่ที่ประเทศญี่ปุ่น
โอ้เหรอคะ
ครับ นะฮะอันนี้ก็
อืม
นี่ก็เป็นงานหายากที่จะต้องเข้ามาชม
ไม่น่าจะได้เทคนิคความประทับใจแรกและที่เห็นอะไรแบบนี้นะคะ
นะฮะแบบแบบ ฮะ สไตล์ Impressionist ขนาดแท้นะฮะ
อืม
ครับ